เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็มาคำนวณ สูตรตัวเลขหลักร้อย นะครับสูตรตัวเลขหลักร้อยอีกสักสูตรหนึ่ง ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับ สูตรระยะยาว สถิติของสูตรให้ทั้งหมด23งวดด้วยกันนะครับซึ่ง ในงวดที่แล้วงวดวันที่16เดือนเมษายนสูตรนี้ให้ติดเลข5ด้วย ออก598ก็ได้เลข5เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในงวดวันที่2เดือนพฤษภาคมจะได้เลขตัวไหนต่อสูตร23งวดด้วยกันนะครับให้มา23งวด ก็มาลุ้นกันว่าได้เลขตัวไหนนะครับสูตรนี้ให้เลขเยอะหน่อยนะครับก็ให้ไปทั้งหมด7ตัวนะครับให้7ตัวหลักร้อย7ตัว แล้วก็เดี๋ยวมาตัดกับเลขดับให้มันเหลือน้อยลงนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเน้นให้มีชุดไหนบ้าง ครับก็มาเตือนกันก่อนนะครับมาฟังคำเตือนกันก่อน สูตรทุกสูตรมันมีทั้งถูกแล้วก็มีทั้งผิดนะครับ ไม่มีสูตรไหนที่จะถูกได้ตลอดไปถึงแม้ว่ามันจะถูกมา23งวดก็ตาม งวดต่อไปเราไม่รู้เลยว่าจะถูกหรือไม่ถูกท่านผู้ชมท่านใหม่ท่านเก่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่2เดือนพฤษภาคมเท่านั้นเลยนะครับ พร้อมแล้วก็มาเริ่มคำนวณกันเลย อันนี้เป็นสูตรหลักร้อยนะครับ หลักร้อย 23งวด นะครับ ตัวเลขมันเยอะก็จริงนะครับแต่เดี๋ยว เราเน้นให้นะครับในงวดวันที่2เดือนพฤษภาคม ก็มาเริ่มคำนวณสูตรตั้งแต่งวดที่ มันเข้ามาเลยนะครับ สูตรนี้เริ่มถูกมาตั้งแต่16เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช2566 สูตรนะครับเราจะใช้ตัวเลขหลักพันคูณ2บวกหลักพันคูณ4เราก็มาดูเลยว่าหลักพันงวดวันที่2เดือนพฤษภาคม ออกอะไรนะครับ หลักพันหลักพัน หลักพันออกเลข3เลข3ตัวนี้นะครับเราก็มาตั้งแบบนี้ คูณ 2คูณ4นะครับ3 2 6 3 4 12 2บวก6เราได้8เราก็นำ8มาตั้งแบบนี้เลย แล้วก็ลดไป3แต้มเพิ่ม3แต้มนะครับ นำ8มาตั้งแบบนี้ ยึด8เป็นหลัก แล้วก็ลดไป3แต้มได้7 6 5เพิ่ม3แต้ม9 0 1นะครับ7ตัวนี้จะมาในตำแหน่งหลักร้อย ผลรางวัลออก ผลรางวัลออก903ออก903งวดนี้เข้าเลข9ตัวนี้ ต่อไป1เดือนมิถุนายน หลักพัน เลข2คูณ2คูณ4 2 2 4 2 4 8 4บวก8ได้เท่ากับ12ลด2แต้มได้1 0 9เพิ่ม3อันนี้ลด3แต้มแล้วก็เพิ่ม3แต้ม3 4 5นี่ครับ5ตัวนี้เลย ออก2 7 2นะครับ งวดนี้ได้ เลข2ต่อไป16เดือนมิถุนายน หลักพัน เลข5คูณ2คูณ4ครับ5 2 10 5 4 20 0บวก0ได้0ลดแต้ม9 8 7เพิ่มแต้ม1 2 3นะครับออก8 7 2ออก8 7 2งวดนี้ได้เลข8ตัวนี้ ต่อไปก็งวดวันที่1เดือนกรกฎาคม หลักพันนะครับเลข4คูณ2คูณ4 4 2 8 4 4 16 8บวก6ได้14ลดแต้ม3แต้ม3 2 1เพิ่มแต้ม5 6 7นะครับออก6 0 5ครับออก6 0 5งวดนี้เข้าเลข6ส่วนมากนะครับตัวเลขมันไม่ค่อยออกตำแหน่งเดิมนะครับ เหมือนว่าในงวดนี้เลข9งวดต่อไปถ้าตำแหน่งเดิมมันเลข3นะแต่ว่าสูตรนี้ไม่นะครับไม่ออกตำแหน่งเดิมส่วนมากก็ จะไปออกตำแหน่งอื่น ที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เคยออกนะครับ ต่อไป16เดือนกรกฎาคม ตัวเลขในตำแหน่งหลักพันก็ เลข2คูณ2คูณ4 2 2 4 2 4 8 4บวก8ได้12ลด3แต้มได้1 0 9เพิ่มแต้ม3 4 5ผลรางวัลออก5 3 0ออก5 3 0เข้า ตัวนี้เลข5ต่อไปก็เป็นงวดวันที่31เดือนกรกฎาคม หลักพันนะครับเลข9คูณ2คูณ4 9 2 18 9 4 36 8บวก6ได้เท่ากับ10 14ลด3แต้มได้3 2 1เพิ่ม3แต้ม5 6 7ออก4 5 3 4 5 3นะครับงวดนี้ก็ได้4นะครับก็ไม่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับถ้าตำแหน่งเดิมกับงวดที่แล้วต้องเป็นเลข7อันนี้มันเปลี่ยนมาอยู่ตำแหน่งนี้ ต่อไป1เดือน16เดือนสิงหาคม หลักพันนะครับเลข0คูณ2คูณ4 0 2 0 0 4 0 0บวก0ได้0ลด3แต้มได้9 8 7เพิ่มแต้มได้1 2 3นะครับออก7 8 2 7 8 2ได้เลข7ต่อไปก็1เดือนกันยายน หลักพัน เลข1คูณ2คูณ4 1 2 2 1 4 4 2บวก4ได้6ลดแต้ม5 4 3เพิ่มแต้ม7 8 9ออก4 7 8ออก4 7 8งวดนี้ได้ตัวนี้เลข4ต่อไปก็16เดือนกันยายน หลักพัน เลข5คูณ2คูณ4 5 2 10 5 4 20 0บวก0ได้0ลด3แต้มได้9 8 7เพิ่มแต้ม1 2 3ออก8 1 2 งวดนี้ได้เลข8อันนี้ออกตำแหน่งเดิมนะครับ เพิ่งมาออกงวดเดียว ต่อไปงวดวันที่1เดือนตุลาคม หลักพันเลข0คูณ2คูณ4 0 2 0 0 4 0 0บวก0ได้0ลดแต้ม9 8 7เพิ่มแต้ม1 2 3นะครับออก2 0 2ได้เลข2ต่อไปก็16เดือนตุลาคม หลักพัน เลข7คูณ2คูณ4 7 2 14 7 4 28 4บวก8ได้12ลดแต้มได้1 0 9เพิ่มแต้ม3 4 5ออก4 4 6งวดนี้ได้เลข4นะครับเข้าเลข4ต่อไป1เดือนพฤศจิกายน หลักพันก็เป็นเลข1คูณ2คูณ4 1 2 2 1 4 4 2บวก4ได้6ลด3แต้ม5 4 3เพิ่ม3แต้ม7 8 9ออก9 5 1นะครับ เลขมันก็วิ่งอยู่ในร่อง7ตัวนี้นะครับยังไม่ออก ไปจาก7ตัวนี้เลยก็ จะอยู่ในนี้ ต่อไปนะครับงวดวันที่16เดือนพฤศจิกายน16เดือนพฤศจิกายน หลักพันเลข3คูณ2คูณ4 3 2 6 3 4 12 6บวก2ได้8ลด3แต้มได้7 6 5เพิ่มแต้ม9 0 1นะครับออก 990 990งวดนี้ก็ เข้าเลข9ตัวนี้ ต่อไป1เดือนธันวาคม หลักพัน หลักพัน เลข 7 คูณ 2 คูณ 4 7 2 14 7 4 28 4บวก8ได้ 12 ลดแต้ม 1 0 9 เพิ่มแต้ม 3 4 5 ออก 0 9 7 นะครับออก 0 9 7 งวดนี้ได้เลข 9 ตัวนี้ได้เลข 0 นะครับได้เลข 0 เข้าเลข 0 หลักร้อยออกเลข 0 ก็มันก็มีบ้างเหมือนกันนะครับที่เข้าที่ลงมาตัวเดิมนะครับก็มีบ้างนะครับ มี 2 งวดแล้วนะครับ ต่อไป 16 เดือนธันวาคม หลักพัน เลข 1 คูณ 2 คูณ 4 1 2 2 1 4 4 2บวก4ได้ 6 ลด 3 แต้ม 5 4 3 เพิ่มแต้ม 7 8 9 นะครับออก 7 5 7 ออกไปที่ 7 5 7 งวดนี้ได้เลข 7 ตัวนี้ ต่อไปก็ 30 เดือนธันวาคม 30 หลักพันเลข 6 คูณ 2 คูณ 4 6 2 12 6 4 24 2บวก4ได้ 6 ลดแต้ม 5 4 3 เพิ่มแต้ม 7 8 9 นะครับออก 5 4 4 ออก 5 4 4 งวดนี้ได้เลข 5 ต่อไปก็เข้าสู่ปี 67 เข้าปี 67 งวดวันที่ 17 เดือนมกราคม หลักพัน เลข 5 คูณ 2 คูณ 4 5 2 10 5 4 20 0บวก0ได้ 0 ลดแต้ม 9 8 7 เพิ่มแต้ม 1 2 3 ออก 9 7 9 ออก 9 7 9 งวดนี้ได้เลข 9 ต่อไปก็1เดือนกุมภาพันธ์1เดือนกุมภาพันธ์หลักพันก็ตัวเดิมเลข5คูณ2คูณ4 5 2 10 5 4 20 0บวก0ได้0ก็ได้เลขวิ่งตัวเดิมเลยนะครับ วิ่ง7 8 9 0 1 2 3ออก0 6 3งวดนี้ได้เลข0ต่อไป16เดือนกุมภาพันธ์ หลักพันนะครับหลักพัน เลข7คูณ2คูณ4 7 2 14 7 4 28 4บวก8ได้12ลดแต้ม1 0 9เพิ่มแต้ม3 4 5ออก3 9 5 3 9 5นะครับงวดนี้ก็ เลข3ต่อไปก็1เดือนมีนาคม1เดือนมีนาคมหลักพันเลข1คูณ2คูณ4 1 2 2 1 4 4 2บวก4ได้6ลดแต้ม5 4 3เพิ่มแต้ม7 8 9นะครับออก6 0 3งวดนี้เข้าเลข6ต่อไปก็16เดือนมีนาคม หลักพันเลข3คูณ2คูณ4 3 2 6 3 4 12 6บวก2ได้8ลดแต้ม7 6 5เพิ่มแต้ม9 0 1ออก6 2 6งวดนี้ตัวนี้เลข6ต่อไปนะครับต่อไปงวดวันที่1เดือนเมษายน หลักพันเลข7คูณ2คูณ4 7 2 14 7 4 28 4บวก8ได้เท่ากับ12ลดแต้ม1 0 9เพิ่มแต้ม3 4 5ออก4 8 1ครับออก4 8 1งวดนี้ได้เลข4ตัวนี้ ต่อไปก็16เดือนเมษายนงวดที่ผ่านมา หลักพันเลข3หลักพันเลข3คูณ2คูณ4 3 2 6 4 3 12 6บวก2ได้8ลดแต้ม7 6 5เพิ่มแต้ม9 0 1ออก5 9 8 5 9 8นะครับงวดนี้ก็ได้เลข5ได้เลข5ต่อไปก็ เป็นงวดวันที่2เดือนพฤษภาคม ต่อไปของเรานะครับ ก็ตัวเดิมหลักพันเลข3คูณ2คูณ4 3 2 6 3 4 12 6บวก2ได้8ลด3แต้มได้7 6 5เพิ่มแต้มได้9 0 1นะครับแล้วก็ได้มาแล้วหลักร้อยงวดที่23นะครับก็ถูกมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23งวดถูกแล้วนะครับ งวดต่อไป2เดือนพฤษภาคมให้ หลักร้อยมี5มี6มี7มี8มี9มี0มี1นะครับ5 6 7 8 9 0 1เยอะมากนะครับเยอะมาก ทั้งหมด7ตัวนะครับมันก็เยอะเกินไป ทีนี้เราก็นำเลขดับมาตัดเลยนะครับ สูตรเลขดับของเราท่านจดออกไปได้เลยนะครับเราขี้เกียจคำนวณนะครับก็บอกสูตรก็แล้วกัน สูตร นะครับดับหลักร้อยนะครับจดเลยดับ หลักร้อย แล้วก็ไปคิดดูนะครับว่าแต่ละสูตรดับกี่งวดนะครับอันนี้ก็แม่นมาตลอด สูตรที่1สูตรที่1ใช้ตัวเลขหลักแสน บวก8เท่ากับ ดับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่1สูตรที่2จดไปคิดกันดูได้เลยนะครับว่าแต่ละสูตรกี่งวดนะครับแต่ว่าเยอะเยอะมากนะครับแต่ละสูตรเยอะมาก สูตรที่2หลักหมื่น บวก4เท่ากับเลขดับ ต่อไปสูตรที่3 สูตรที่ 3 ใช้ตัวเลขหลักพัน บวก 1 เท่ากับเลขดับนะครับอันนี้ก็เป็นเลขดับ สูตรเลขดับในตำแหน่งหลักร้อยของเราซึ่งก็ ถือว่าแม่นใช้ได้นะครับดับเยอะมากแต่ละสูตรสูตรที่ดับเยอะกว่าเพื่อนก็เป็นสูตรที่1นะครับ เราก็มาดูว่าหลักแสน เลขอะไรนะครับหลักแสนเลข9มาบวก8 9บวก8ได้เท่ากับ17เพราะฉะนั้นเราก็ได้ดับมาแล้วเลข7ตัวแรก ต่อไปสูตรที่2หลักหมื่นบวก4หลักหมื่นเลข4บวก4ได้เท่ากับ8เลขดับตัวที่2เลข8แล้วก็เลขดับตัวที่3หลักพันบวก1หลักพันก็คือเลข3 3บวก1ได้4ดับตัวที่3เลข4นะครับก็ได้ดับมา3ตัวแบบนี้ซึ่งมาตรงกันก็ จะได้เป็นเลข7ตัวนี้ติดดับ เลข8ติดดับนะครับก็จะเหลือ1 2 3 4 5 5ตัว มี5มี6มี9มี0มี1ซึ่งถ้าเราไปดูสถิติของสูตรย้อนหลังไปนะครับ ตำแหน่งแรกนะวันนี้เรานับเป็นตำแหน่งที่1ที่มันเคยออกหลักร้อยนะครับมันก็ เคยออกงวดวันที่16เดือนสิงหาคมเคยออกไปที่เลข7ตำแหน่งที่1แล้วก็มางวดนี้เลย16เดือนเมษายนนะครับส่วนมากมันจะไม่ออกตำแหน่งเดิมนะครับ มันจะไปออกตำแหน่งอื่น ครับนี่เลยส่วนมากนะครับจะไม่ออกตำแหน่งเดิม แบบนี้นะครับถ้าตำแหน่งเดิมเป็นเลข5เพราะฉะนั้นโอกาสออกก็มาน้อยนะครับเลข5ที่อยู่ในตำแหน่งหลักร้อยเราก็ สามารถตัดออกได้เลยอันไหนที่มีโอกาสน้อยเราก็ตัดออก ทีนี้หลักร้อยเราก็เหลือแค่3 4ชุดตัวเลขแต่ว่าเลข1ก็ไม่น่ามานะครับอันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของเราเลยนะครับเลข1ไม่น่ามานะครับ แต่ถ้าใครชอบเลข1ก็ นำไปเป็นแนวทางได้นะครับทีนี้ก็เหลือ6 9 0ซึ่ง6ก็ชนกับหลักร้อยของเราอยู่เหมือนกันนะครับสูตรที่เราให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็690สรุปให้เลยก็แล้วกันนะครับ หลักร้อยจากสูตรนี้เราให้ หลักร้อย690ท่านชอบหรือเปล่านะครับท่านชอบหรือเปล่า ถ้าท่านชอบก็นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้คิดได้แบบนี้นะครับ เราก็มาย้ำเตือนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สูตรทุกสูตรถึงแม้ว่าท่านจะเห็นแล้วว่ามันถูกมาเยอะแบบนี้นะครับ ถูกเยอะมากนะครับ ถูกเยอะมาก ถึงแม้ว่ามันจะถูกมาเยอะแบบนี้ ในงวดต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าได้เป็นงวดที่ 24 หรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ มีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดา ถูกเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ผิดนะครับ มันก็มีผิดได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ใช้เป็นเพียงแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใครชอบตัวเลขที่เราให้สรุปให้ 690 ก็จัดไปเป็นแนวทางได้เลย ไปวางในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ถึงแม้ว่าสูตรนี้จะให้ทั้งหมด 7 ตัว แต่ว่าเราสรุปให้แบบนี้เลย สูตรเลขดับหลักร้อยนำไปคิดกันได้เลยนะครับ ว่าแต่ละสูตรดับกี่งวดครับ ดับกี่งวด เดี๋ยวเรามาทบทวนสูตรกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูสูตรกันอีกรอบหนึ่ง จดสูตรไปได้เลยนะครับ ไปคิดคำนวณดูได้ว่า ได้ตัวเลขตรงกับเราหรือเปล่านะครับ เผื่อเราคิดพลาดนะครับ เผื่อเราคิดพลาด มีบางสูตรนะครับที่เราคิดพลาดครับ เราจำไม่ได้แล้วว่าสูตรไหนครับ ก็เพื่อความมั่นใจก็นำไปคิดด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่งครับ สูตรนี้ใช้ตัวเลขหลักพัน คูณ 2 บวกพันคูณ 4 ก็จะได้เท่ากับวิ่งนำมาตั้งไว้ตรงกลาง แล้วก็ลด 3 แต้ม เพิ่ม 3 แต้ม ก็จะได้วิ่งครบทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสูตรก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไปคิดดู ไม่ยากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ให้ 690 ใครที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นสูตรต่อไปให้เราด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ